สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับบังนะครับ ทางเข้าหน้าช่องที่ตอกเข้าไปนะครับผมนะครับฟุตบอลโลกเดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศแล้ววันนี้นะครับ แล้วจะวันนี้จะได้รู้กันนะครับว่าอาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศสนั้นจะได้ครองแชมป์โลกกันนะครับ ความพร้อมของตัวผู้เล่นนะครับ วันนี้ทัพฟ้าขาวนั้นนะครับ จะได้นะครับมอนเทียลกับอาคุนย่านั้นพ้นจากโทษแบนมานะครับ ส่วน คนอื่นๆนะครับ ก็ยังเป็นชุดเต็มอยู่นะครับ ส่วน ฝรั่งเศสนะครับ ต้องรอเช็คลูกทีมหลายคน เนื่องจากว่าลูกทีมหลายคนนั้นนะครับ เป็นไข้นะครับ ได้แก่อาปูมาเบเกโนครับคิงสโลโกมัน ราฟาเอลวาราน อังเดลเบโอ และก็โกนาเต้นะครับ โดยสื่อต่างประเทศนั้น คาดการณ์ว่าทุกคนนั้นจะสามารถหายกลับมาทันช่วยในนัดชิงชนะเลิศได้นะครับ ผู้เล่น 11 คนแรกนะครับ ของอาร์เจนตินานั้นนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น อาเมริโอ มาร์ติเนสนะครับกองหลัง 4 คนมานูเอล โมลิน่า คริสเตียน โรเมโรนะครับ แล้วก็นิโคลัส โอตาเมนดี้นะครับส่วนแบ็กซ้ายเป็นอาคุนย่านะครับ กองกลางนะครับมีเอนโซ เฟอร์นันเดส โรดิโกเดอปอนะครับ แล้วก็อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับ แล้วก็กองหน้า 3 คนเป็นอังเคล ดิมาเรีย เลโอเนล เมสซี่ แล้วก็ฮูเลียน อัลบาเรสนะครับ ส่วนฝรั่งเศสนั้นนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นอูโกโยริสนะครับ ชูลกุนเด้ ราฟาเอล วาราน ไดโย อูปาเมกาโนนะครับ แล้วก็ติโอ เอร์นันเดสนะครับ ส่วนกองกลางมีอาเดน ราบิโอ กับอูเลง ชูอาเมนดี้นะครับที่เป็นกองกลางตัวรับ 2 คนนะครับกอง แนวรุก 3 คนนะครับเป็นองตวนกิสมันอยู่หน้า อยู่หลังโอลิเวียชีรูนะครับด้านขวาเป็นอุสมันเดเบเล่ด้านซ้ายเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นโอลิเวียเชรูนะครับคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศนั้นโอ้โหนะครับออกราคากันไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ ชี้แดงชี้น้ำเงินนะครับ วันนี้นะครับบังเชียร์เลโอเนลเมสซี่นะครับปิดฉากการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับให้กับตัวเองด้วยการเป็นแชมป์โลกนะครับ แล้วก็จะเป็นความสวยงามของฟุตบอลนะครับ จะเป็นความสวยงามของโลกฟุตบอลของเมสซี่อีกรายการหนึ่งนะครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะครับก็บังขอเชียร์ไปที่อาร์เจนตินาครับ 90 นาทีนั้นโอ้โหคู่นี้ซัดกันมันแน่นอนนะครับ ด้วยตัวผู้เล่นในแนวรุกทั้งหลายนะครับโอ้โหบังว่าคืนนี้นะครับไม่พลาดไม่น่าพลาดด้วยการทั้งปวงนะครับ บังเชียร์อาร์เจนตินาครับผม